สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel Steve Salisa นะคะ วันนี้สตีฟก็จะมาแชร์ไอเดีย match look เสื้อผ้าสีขาวนะคะ ง่ายๆ สบายๆเลย ปกติเวลาที่เราคิดอะไรไม่ออกเราก็จะลงเสื้อผ้าสี plain ๆไว้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นขาวดำหรือว่า earth tone นะคะ ซึ่งวันนี้สตีฟเลือกสีขาวมาให้ทุกคนดู ถ้า match ง่ายๆเลยเนี่ยบางทีเราก็เริ่มจากกางเกงยีนก่อนเลย หรือว่าจะใส่สีนั้นทั้งตัวเลยก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้สตีฟจะเสนอลุคอะไรให้ทุกคนดูบ้างคลิปนี้นะคะสตีฟก็จะเลือกเสื้อผ้าที่แต่งง่ายนะ แล้วสตีฟก็คิดว่าน่าจะเป็น item ที่มีติดตู้ทุกคนอยู่แล้วนะคะ ก็ลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ ไปเลยไหม ไปเลยปะ ไปเลย
ลุคแรกจะเป็นลุค all white นะคะ ใส่เสื้อกล้ามคู่กับกางเกงสีขาว แล้วเพื่อไม่ให้จืดเกินไปเนี่ย เราจะตัดด้วยเข็มขัดซะหน่อย เข็มขัดนี่จะสีน้ำตาล สีดำได้หมดเลยนะคะ สตีฟจะมัดรวบต่ำแล้วก็ปล่อยจอนหวานซะหน่อย ใส่ prop สีเดียวกับหัวเข็มขัดนะ เพื่อไม่ให้สีมันโดดกันนะคะ ลุคเนี้ยจะได้ลุคกึ่งทางการหรือไปคาเฟ่ชิลๆก็ได้เลย เป็นลุคโปรดลุคหนึ่งของสตีฟเลย ลุคนี้ให้เสื้อแขนตุ๊กตาทำให้เราดูหวานขึ้นนะคะ ใส่ทับในกางเกงยีนทรง slim ได้เลย ใส่ตุ้มหูแล้วก็สร้อยให้หวานเข้าไปอีก ใครจะใส่เข็มขัดด้วยก็ได้นะคะ ลุคนี้ให้ลุคเรียบร้อยแล้วก็ทางการก็ได้ ใส่กับรองเท้าส้นสูงสีขาวคู่เดิมเลย ลุคต่อไปจะสบายๆขึ้นมาหน่อยนะคะ สตีฟชอบใส่ hoodie มากเลยอะแล้วต้องเป็น oversize ด้วยนะ ดูซนๆดี ใส่คู่กับกางเกงยีนขากระบอก แล้วเพิ่มความซนความเท่ขึ้นด้วยหมวกสียีนอีก ส่วนตัวจะชอบทัดหูนะคะ ผมมันจะได้ไม่บังหน้า ลุคสบายๆ ออกไปทำงาน เดินเล่นชิลๆ ใส่กับผ้าใบสีขาว ก็เป็นอีกลุคที่สตีฟใส่บ่อยเหมือนกัน แต่ลุคนี้จะไม่ใส่ prop นะคะ เพราะมันสบายๆ ลุคนี้ใช้กางเกงยีนตัวเดิมต่อจากลุคที่แล้วได้เลยนะคะ ใส่กับเดรสสายเดี่ยวผ้าทิ้งๆ ให้ feel ทะมัดทะแมงหน่อย หรือจะถอดกางเกงออกแล้วใส่แค่เดรส pure ๆเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ตุ้มหูก็หวานแล้วอะ เพิ่มหมวก bucket แหวนมุกกำไลมุกซะหน่อย ก็จะยิ่งดูหวานขึ้นไปอีก น่ารักเลย ใส่คู่กับรองเท้ารัดส้น ลุคเนี้ยไปปิกนิกกันเถอะ upbeat ขึ้นอีกนิดมาเซ็กซี่กันดีกว่า ลุคนี้นะคะจะใส่ crop สีขาวแขนยาว คู่กับกางเกงยีนเอวต่ำเสริม detail ด้วยเข็มขัดเท่ๆ ตุ้มหูห่วงเล็กกับ ear cuff เพิ่มความ baddie ให้ลุคนี้หน่อย จะมัดผมครึ่งหัวก็ได้นะคะ จะได้โชว์หูที่เราอุตส่าห์ใส่มาหน่อย แล้วก็จัดให้มันดูไม่ตั้งใจ ดูยุ่งยุ่งซุยซุย ลุคเท่ๆแบบนี้เลย มัดมาตั้งนานแกะละติวชอบปล่อยผมมากกว่า ปล่อยปั๊บ feel เซ็กซี่มาเลย นี่ และใส่คู่กับผ้าใบสีขาว เท่ๆไปเลยดิ และลุคสุดท้ายนะคะ เสื้อกล้าม crop กับกางเกงยีนดำฟอก เอวต่ำนิดๆ เพิ่ม prop แว่นให้ดูมีอะไรหน่อย ตุ้มหูและ ear cuff จากลุคที่แล้วเลยนะคะ หิ้วกระเป๋า ส่วนตัวสตีฟชอบลุคนี้มาก มันเท่อะมันซน มันเซ็กซี่ก็ได้ อยู่ที่ inner เราเลยอะใส่กับผ้าใบสีดำนะคะ เป็น my favorite outfit เลย
ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นลุคที่แต่งง่ายสบายๆนะคะ สามารถใส่ออกไปเรียนออกไปทำงานหรือว่าออกไปชิลไปเที่ยวได้หมดเลยเนาะจริงๆสีขาวที่ซิปเอามายัง match ได้อีกหลายลุคเลยนะคะ ถ้าใครมีไอเดียเจ๋งๆในการ match ลุคสีขาวนะคะ ก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะ เดี๋ยวสตีฟมาอ่านนะคะ แล้วก็เผื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้สตีฟด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ วันนี้สตีฟก็ไปก่อนนะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ